สวัสดีครับ กรุณาพากย์ด้วยความเคร่งขรึมณทุ่งหญ้าใหญ่เมืองบัสกาลัว
เจ้าไวเกอร์
ครับผู้กอง
ดูระยะให้ผมหน่อยว่าระยะมันเท่าไหร่เป้าหมายมีอยู่กี่นาย
ครับท่านจ่าเวเกอร์ไม่เคยพลาด ผู้กองอย่าสั่น พร้อมไหมครับผู้กอง
พร้อม
พิกัดเป้าหมาย2นาย ทางซ้ายประมาณ 12 นาฬิกาเห็นหรือไม่ครับผู้กอง
เห็นแล้วยืนยัน
ลมพัดจากขวาไปซ้ายประมาณ 4-5 นอตปรับไปซ้าย2กิก ปรับจื้อขึ้นบนอีกประมาณ4+2 4+2 นะผู้กอง
โอเคเรียบร้อย
ยิงเพื่อหวังผล พร้อมไหมผู้กอง
พร้อม
Stand by Stand by ครับผู้กอง
เรียบร้อยเรียบร้อยผมทำการยิงไปแล้วล้มไปสองเปลี่ยน
ขออนุญาตเช็คเป้าหมายครับ
อนุญาตเหมือนมันอยู่คู่กันพอดีเลยจ่า
รับทราบครับผู้กอง
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยวันนี้
สุดยอดเลยครับท่าน stand by ครับผู้กอง ยืนยันเป้าหมายล้มแล้วครับ แต่ผมขอดูอีกทีนะฮะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผู้กอง
พวกมันรู้หรือไม่ว่าเรากำจัดเป้าหมายไปแล้วสองนายในนัดเดียวเลยจ้า
Stand by ครับผู้กอง ผมเช็คดูอีกครั้งนะครับ
โอเค
ผู้กองครับ
ว่าไงจ่าไวเกอร์
ผู้กองเตรียมตังไว้1,500นะครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ผู้กองยิงโดนผู้ฟังไร้การชาวบ้านเสียหาย
อ๋อ
ฟางกระจุยเลยครับผู้กอง
เอ้าแล้วเป้าหมายเราไปไหนเปลี่ยน
วิ่งเข้าผาไปแล้วครับผู้กอง
ปะ โถ โอ้โหความดันขึ้นความดันขึ้น